เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ ที่ทุกคนได้ฟังอยู่นะครับ ผมอยากจะให้แม่ทุกคนหรือใครที่มีลูกอะไรแบบเนี้ย
อืม
สิ่งแรกที่ทุกคนต้องรู้เลยเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกเลยนะ สิ่งแรกที่ทุกคนต้องรู้เลย คืออริยสัจ คุณแพรต้องสอนอริยสัจให้ลูก
มีอะไรบ้างคะ
ทุกข์ครับ
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเหรอคะ
ใช่สอนข้อเดียวเลยคือข้อทุกข์ สอนให้แจ่มแจ้งเลย
อืม
สอนว่าเราเกิดมาเราต้องนั่นแหละ เกิดแก่เจ็บตาย เราต้องพลัดพรากจากของที่รัก
อืม อืม
อืม เราต้องแบบ ต้องสอนเขาก่อนเลย สิ่งนี้แหละ
ใช่ มันเป็นพื้นฐานเนาะเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะพอเขาเข้าใจว่าทุกอย่างมันมีพัดภาคมันมีทุกข์
อืม
มันมีเกิดมันมีแก่มันมีเจ็บมีตายให้เป็นพื้นฐานนะแพรรู้สึกว่าอะไรก็ตามแต่มันก็ลงในล็อกนี้อะ
อืม ใช่ ใช่ ถูกต้อง อริยสัจสี่เนี่ยพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องทุกข์ไว้ในพระไตรปิฎกเนี่ยที่ผมศึกษาเนี่ยสอนละเอียดมาก
อืม
คือแบบถ้าเกิดใครได้รู้อริยสัจสี่ข้อทุกข์ข้อเนี้ย ทุกคนในชีวิตทุกคนจะใช้ชีวิตง่าย มันจะไม่แบบเฮ้ยสอบไม่ได้กูทุกข์ว่ะ กูโอกหักกับแฟนกูทุกข์โอ้มันมีทุกข์ยิ่งกว่านั้นเยอะ ทุกข์ยิ่งกว่านั้นเยอะมากๆ แล้วที่คุณแพรพูดว่านรกสวรรค์อะไรพวกนี้มันเป็นความเชื่อที่พิสูจน์ไม่ได้ ผมพูดตรงนี้เลยนะ ถ้าใครเอาอานาปานสติไปปฏิบัติคุณจะพิสูจน์ได้กับตัวเอง มันจะไม่ใช่ความเชื่อ ผมพูดเลยครับถ้าอยากรู้จริงๆ
อืม
จงเอาธรรมะอันนี้อานาปานสติเนี่ยไปปฏิบัติ
อืม
แล้วคุณจะเห็นความจริง
อืม
ถ้าวันนี้สมมตินะ มีมี มีมีไอเนี่ยเหมือนน้ำตาลทรายอะ เหมือนน้ำตาลทรายอะแต่คุณแพรวไม่เคยไม่เคยทานนะเหมือนน้ำตาลทราย
อืม
ผมบอกว่าเนี่ยไอผงสีขาวๆเนี่ยรสชาติหวาน คุณแพรวไม่เคยทานคุณแพรวจะเชื่อไหม
ก็ไม่รู้ว่าหวานยังไง
เห็นไหมแต่ผมเคยทานมา
อืม อืม
ธรรมะคือสิ่งเดียวกัน
อืม
ธรรมะคือสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตน
อืม
มัน AirDrop มันบลูทูธไม่ได้
อืมเข้าใจ